ส่วนคลัสเตอร์ก็ยังพบคลัสเตอร์ใหม่ๆอยู่นะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามเร่งควบคุมเชื้อโควิด สิบเก้า ในคลัสเตอร์ที่พบที่นครสวรรค์รวมทั้งพิษณุโลกด้วย หลังจากที่ยังมีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครนครสวรรค์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งตรวจ เอ ที เค หาเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มเสี่ยงคลัสเตอร์ผู้ติดเชื้อห้างสรรพสินค้า เพื่อควบคุมเชื้อ หลังมีการปิดห้างเพื่อทำความสะอาดและตรวจผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ ล่าสุดยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มต่อเนื่องค่ะ จึงเปิดศูนย์ตรวจ เอ ที เค ให้บริการบริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งไปจนถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ส่วนที่พิษณุโลกเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่คัดกรองชาวบ้านหมู่บ้านร่องกล้า ตำบลเนินเพิ่ม อำเภอนครไทย หลังไปพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม ล่าสุดยอดผู้ติดเชื้อคลัสเตอร์นี้มีทั้งหมด เจ็ดสิบสาม คน ตรวจชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านที่มีกว่า สามร้อยเก้าสิบ คน ส่วนการปิดหมู่บ้านเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะคะ ห้ามการเข้าออกหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่จะดำเนินการควบคุมเชื้อให้แล้วเสร็จก่อนเปิดท่องเที่ยวปลายปีนี้ค่ะ